เอ่อโอเค สวัสดีครับผมก็เดี๋ยววันนี้ <coughs> จะมา Reviewไพ่ตัวนี้ให้ดูนะครับ ไพ่ Karnival Inferno หรือว่าไพ่ ลายนรกนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็สินค้าตัวนี้สนใจนะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้ด้านล่างตรง description box เลยครับ หรือว่าตรงไอ้กล่องคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็ ถ้าสนใจนะครับต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าสินค้าตอนนี้เหลือจำนวนจำกัดแล้วนะฮะ เอ่อก็ เพราะว่าผมขายถูกกว่าที่อื่นแล้วนะครับ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันอาจจะทำให้ขายได้นะครับ โอเคก็เหลือจำจำนวนจำกัดแล้วนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ด้านล่างเลย ก็ถ้าสนใจต้องรีบกันนิดนึงนะครับผม เอ่อโอเค เดี๋ยวเราดูกันเลยแล้วกันตะกี้นี้ให้ดูกล่องไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราแกะออกมาเลย ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะขาวๆ โอเค มาดูกันเราจะได้อะไรกันบ้าง เริ่มมาปุ๊บ เราก็จะได้ไพ่นี่มาเลยครับ บี บี เอ็ม ไม่ใช่ BlackBerry นะครับ ไอ้นี่เอ่อมันย่อมาจาก Big Buy Media อันนี้ก็เป็นด้านหลัง เป็นหัวกะโหลก เจ๋งดีนะฮะ หมุนโชว์นิดนึง โอเค เอ่อไพ่พิเศษที่เราจะได้มาก็คืออันนี้ครับ เป็นไพ่ หน้าเปล่าหรือว่า blank card นะครับ blank อ่า blank face card ซึ่งก็เอาไว้เล่นมายากลได้นะครับผม ก็แล้วแต่จะเอาไปประยุกต์กันเลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะมีนี่ โจ๊กเกอร์สองใบ ซึ่งลองสังเกตดูนะ ใบนี้จะเป็นโจ๊กเกอร์มีเขา ใบนี้จะเป็นโจ๊กเกอร์แบบเอ่อไม่มีเขา ซึ่งอันนี้ก็คือตัว Devil นะครับ และอันนี้ก็คือ Angel หรือว่าคืออันนี้เป็นปีศาจ อันนี้เป็นเอ่อเทวดา อะไรประมาณนั้น โอเค เรามาดูเอทสี่ใบกันเลยครับ ซึ่งอันนี้ผมพูดจริงผมชอบมากนะครับ เอทสี่ใบนี่ เห็นไหม เดี๋ยวนะผมจะขยับออกไปไกลนิดนึงแล้วกัน มีคล้ายๆแบบหัวกะโหลกอยู่ตรงกลางนะ เพราะมันเป็นลายนรกนะ เขาก็เลย ดีไซน์มา เจ๋งดีนะครับ สวยดี เสร็จแล้วก็ มาดูนี่กันเลยครับ ไพ่กรอบของเอ่อทั้งสำรับเลย โอเค ไพ่กรอบนะครับ ก็ดูก่อนเลย คิง ก็จะเป็นนะครับถือหอกเหมือนแมนยูนะครับ อันนี้ผมก็แฟนแมนยูอยู่แล้วด้วยนะ ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลย นี่ก็ถือหอกไขว้นะ อันนี้ถือตั้งขึ้นมา นี่ก็ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกันในส่วนของ เอ่อ แหม่มกับแจ็คนะครับ ดูนี่นะ อันนี้ก็คือแหม่ม สุดท้ายก็ แจ็ค สวยดีนะครับ สวยดี โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตรงความสามารถของไพ่นะครับ ว่าไพ่อันนี้เป็นยังไงกันบ้าง อันดับแรกดูการปล่อยไพ่กันก่อนนะ ก็โอเคครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็เหมือนที่คิดคิดไว้อยู่แล้วก็คือปล่อยไพ่ได้ดี smooth แน่นอน โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองดูการแฟนไพ่กันบ้างนะฮะ โอ้สวยสวยนะครับ ลองดูการแฟนจากด้านหน้าดูบ้าง สวยแน่นอนครับอันนี้ confirm เลย ก็ เจ๋งดีนะ เจ๋งดี เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองดูการ สปริงไพ่กันดูบ้างนะครับ ก็โอเคนะผมสปริงได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ เรียกว่าจะสปริงดีด้วยซ้ำนะ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างที่จะแข็ง แล้วก็เนี่ยนะ โอเค ทีนี้เราลองดูการแฟนแบบมือเดียวดูบ้างนะว่าเป็นยังไงกัน อืม สวยนะ สวยดีครับ เพราะว่าไพ่เขาดีไซน์มาแบบ มันอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แฟนแล้วเป็นสีแบบแดง สวยดีเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวดูอันนี้กันบ้างนะฮะ นี่เรียกว่าการทำตัว S ว่าเป็นยังไงกัน เอ่อ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ อุ้ยเชี่ยแป๊บนึงเนี่ย ผมต้องย่อตัวลงไปนะ ไพ่มันเลย อันนี้เลย มือไปโดน ก็โอเคนะ จะเป็นหน้าตาอะไรประมาณนั้น ซึ่งสวยดี เอ่อ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมให้ดูการแฟนอีกอย่างหนึ่งบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะออกไปนอกเฟรมกล้องแป๊บนึง เดี๋ยวดูธง Body Slam ไปก่อนนะ หน้าตาของการแฟนอย่างหนึ่งก็จะเป็นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมขอโทษนะ ผมบิดมุมให้ดูไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นไพ่มันกระจายแน่นอนนะครับ ก็เป็นอะไรประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งโอเคนะครับ ผมสวยดีชอบนะ ก็โอเค ย้ำไว้ครั้งสุดท้ายกันนะ ถ้าสนใจก็อย่าลืม ลิงก์จะอยู่ใต้ด้านล่างเลยนะครับผม ก็โอเค ขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สินค้าเหลือจำนวนจำกัดแล้วนะครับ รีบกันนิดนึงละกัน
It hangs lowly, child is.